สวัสดีเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจ้าเซคนเดิม ในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา Honkai Star Rail ได้ทำการและอัปเดต patch 1.6 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งใน patch นี้ก็จะเป็น patch สุดท้ายก่อนขึ้น patch ใหญ่ 2.0 ใน patch หน้า เพราะงั้นบอกเลยว่ามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เพราะก็จะเป็นการส่งท้ายดาวดวงเก่าเข้าสู่ดาวดวงใหม่แล้ว ส่วนว่าใน patch นี้นั้นเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพอจอมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับ แล้วผมก็ไม่ลืมที่จะเอาโค้ด 300 Stellar Jade มาฝากทุกคนด้วยนะ เอาละครับพอเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยไกลบอลช้าดีกว่าครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่องพอจอไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ รู้ไหมว่าคนฉลาดเนี่ยเขาเติมเกมกันยังไง นี่เลย k w Play ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและก็ยังปลอดภัย มีเกมให้เลือกเติมมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail หรือแม้แต่ ROV ก็มีให้พร้อม แล้วบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะเติมกับร้านนี้ไม่ต้องใช้ ID Password ขอแค่แจ้ง UID ก็สามารถเติมได้แล้ว แถมราคาเนี่ยก็ถูกกว่าร้านค้าในเกมอีกด้วย ปลอดภัยกว่าและยังถูกกว่าขนาดนี้เนี่ยคนฉลาดอย่างพวกเราต้องเลือกเติมอยู่แล้วจริงไหมครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย เพราะฉะนั้นพอจอก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาดต้องเคว่าเป๊ะทีเดียวเลยนะ มาเริ่มกันที่ตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าใน patch นี้กันก่อนเลยแล้วกันครับ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวของรวนเหมย Dr.Ratio แล้วก็สุยอี้นั่นเองสำหรับรวนเหมยนั้นจะเป็นตัวละครใน path ประสาน damage น้ำแข็ง ที่มีความสามารถในการ buff เพิ่มทีมอย่างอเนกประสงค์ครับ กล่าวคือ skill ต่อสู้จะเป็นการเพิ่ม damage โบนัสให้กับทั้งทีม โดยจะเพิ่มตามค่า break effect ของตัวเอง แล้วก็ระหว่างที่ skill ต่อสู้กำลังทำงานนั้น เพื่อนร่วมทีมของเราก็จะเบรกเกราะของ monster ง่ายขึ้นอีกด้วย ส่วน skill ultimate นั้นอันนี้จะเป็นการเพิ่มค่าความทะลวงธาตุของทั้งทีมของเราครับ ลักษณะจะคล้ายๆ passive ของตั้นเหิงแล้วก็เซเล่ อีกทั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนร่วมทีมของเราทำการเบรกเกราะของ monster ได้รวนเหมยเนี่ยก็จะทำการแปะ debuff บางอย่างใส่ศัตรูครับ ซึ่ง debuff นี้จะทำให้เมื่อ monster จะทำการฟื้นเกราะของตัวเอง monster เนี่ยจะถูกหน่วง action ไปทำให้ฟื้นเกราะของตัวเองได้ช้าลง พร้อมกับมีการทำ damage break แถมตามค่า break effect ของตัวรวนเหมยเองอีกด้วย หรือคือเป็นตัวละครประสานที่นอกเหนือจากจะ buff เพื่อนร่วมทีมของเราแล้ว ยังทำให้การเบรกของเพื่อนร่วมทีมของเรามีประสิทธิภาพที่สูงมากขึ้นอีกด้วย ส่วน Dr.Ratio นั้นอันนี้จะเป็นตัวละครใน path ล่าสังหารมี damage เป็นจินตภาพครับ skill ต่อสู้ของพี่แกจะเป็นการทำ damage เป้าหมายเดียวใส่ศัตรู ยิ่งไปกว่านั้นยังมีโอกาสในการออกการโจมตีต่อเนื่องแถมซ้ำอีกหนึ่งรอบ หลังจากที่เราใช้งาน skill ต่อสู้ครับ ซึ่งโอกาสที่จะออกท่านี้นั้นก็จะขึ้นกับปริมาณ debuff ของ monster ที่ถูกโจมตีครับ ยิ่งมี debuff มากขึ้นเท่าไหร่โอกาสในการออกการโจมตีต่อเนื่องของ Dr.Ratio ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ส่วน skill ultimate นั้นอันนี้จะเป็นการทำ damage เป้าหมายเดียวเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีการแปะสถานะใส่ศัตรูเป้าหมายด้วยนะครับ โดยศัตรูที่ถูกแปะสถานะนั้นจะโดนการโจมตีต่อเนื่องของ Dr.Ratio เมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราทำการโจมตีใส่ monster ตัวนี้ ลักษณะจะคล้ายๆกับ skill ultimate ของตัวปาสที่จะทำให้หมูดัมบี้นั้นออก action ไวขึ้น เมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราโจมตีใส่ศัตรูตัวนั้นนั่นเองครับ หรือกล่าวโดยสรุปก็คือ Dr.Ratio นั้นจะเป็นตัวละคร carry ที่มี mechanic เล่นกับการโจมตีต่อเนื่อง ซึ่งมีจุดเด่นที่ว่าพี่แกจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ หาก monster ตัวนั้นที่ถูกพี่แกโจมตีเนี่ยมี debuff ติดตัวเยอะๆนั่นเองครับ อีกตัวละครหนึ่งคือสุยอี้ อันนี้จะเป็นตัวละคร4ดาวใน path ทำลายล้าง แล้วก็มี damage เป็นควอนตัม จุดเด่นของสุยอี้นั้นจะอยู่ที่ skill ultimate เลย กล่าวคือสุยอี้จะทำการโจมตีใส่ monster 1ตัว ความพิเศษของการโจมตีในครั้งนี้จะอยู่ที่ว่าสุยอี้นั้นจะไม่แคร์ว่า monster จะมีจุดอ่อนเป็นธาตุอะไร การโจมตีในครั้งนี้ของซุยอี้จะสามารถลดเกราะของ monster ได้หมด แม้ว่าจุดอ่อนของ monster จะไม่มีธาตุควอนตัมเลยก็ตาม แถมทุกครั้งที่เกราะของศัตรูลดจากตัวของการโจมตีของซุยอี้ ซุยอี้ก็จะมีการเก็บ stack เพิ่มเติม ซึ่งเมื่อครบตามจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยซุยอี้ก็จะมีการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องออกไปอีกครั้งหนึ่งอีกด้วย บอกเลยครับว่า mechanic ของตัวละครนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว โดยดวนเหมยนั้นก็จะมาให้เราเปิดเป็นตู้แรกเลย คู่กับการ rerun ครั้งแรกของตัวของเบลด โดยในตู้นี้นั้นน้องสุยอี้ก็จะมาให้เราเปิดกันด้วยนะ ส่วนในครึ่งหลังนั้นก็จะเป็นตัวของ Dr.Ratio โดยมาพร้อมกับการ rerun ของคุณแม่กาฟกาครับ และในช่วงเวลาดังกล่าว light cone ประจำตัวของทั้ง 4 ตัวละครก็จะมาให้เราได้เปิดกันด้วยนะ โดยในครึ่งแรกนั้นก็จะเป็น Parcel in the Mirror กับตัวของ The Unreachable Sight ส่วนครึ่งหลังนั้นก็จะเป็นตัวของ Baptism of Pure Thought โดยมาคู่กับ Patience is all you need นั่นเองครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า 1.6 นี้มีตัวละคร 5 ดาวให้เราได้สุ่มกันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ 1.6 นี้สุ่มใครดี ที่ผมกำลังจะลงให้ในช่วงเวลาอันใกล้นี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่ารีวิวจัดหนักจัดเต็มแน่นอน กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยล่ะจะไม่พลาดกันอ้อแล้วก็ใน patch นี้ เนื่องจากมีการมาของตัวละครใหม่ 5 ดาวถึง 2 ตัว ตัวเกมก็เลยพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 2 ตัวละครนี้ ผ่านภารกิจบุกเบิกใหม่ด้วยนะครับ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะย้อนกลับไปที่ Herta Space Station ซึ่งเราก็จะได้พบกับ area ใหม่ของพื้นที่แห่งนี้ พร้อมกับการมาของ monster แมลงตัวใหม่ ที่มีความสามารถในการแบ่งตัวเมื่อเราทำการโจมตีใส่มันครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเบรกเกราะของ monster ได้ มันก็จะระเบิดใส่ลูกน้องที่มันเสกขึ้นมาทำ damage ก้อนใหญ่นั่นเอง และหลังจากที่เราเคลียร์เนื้อเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย monster ตัวนี้ก็จะกลายมาเป็นบอสรายสัปดาห์ให้เราได้ฟาร์มกันด้วยนะ ส่วนกิจกรรมใน patch นี้กิจกรรมใหญ่เนี่ยจะเป็น Simulate Universe ใหม่ครับ ซึ่งเป็นลักษณะของซิมแมลงเหมือนกับที่เราเคยเจอ เพียงแต่ว่าในรอบนี้จะมี buff ใหม่ รวมถึง path ใหม่อย่าง path ปัญญาให้เราได้เล่นกันด้วย ส่วนกิจกรรมย่อยก็จะมีกิจกรรมน้องขนมจีบ critter สุดน่ารัก กิจกรรมใช้ตัวละครทดลองฆ่าบอสเก็บคะแนน และก็กิจกรรม Simulate Universe รวมถึง Cavern of Corruption คูณ 2 ครับ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีการปรับระบบ Endgame Content ใหม่ กล่าวคือนอกจาก Memory of Chaos แล้ว เราจึงจะมี Endgame Content ใหม่ที่ชื่อว่าโหมด Pure Fiction ครับ ซึ่งแทนที่จะเป็นคอนเทนต์ฆ่ามอนให้ทันเวลา จะกลายเป็นคอนเทนต์ตีมอนเก็บคะแนนในเวลาที่กำหนดแทนนะครับ และในส่วนของ Memory of Chaos นั้นก็จะมีการเพิ่มชั้น 11 และ 12 ให้เราได้เล่นเพิ่มกันด้วย โดยทั้ง Memory of Chaos และโหมด Pure Fiction อันใหม่นั้นก็จะแจก Stellar Jade ให้เราได้เก็บกัน อยู่ที่ 720 Stellar Jade ต่อการรีเซ็ต1รอบ แล้วก็จะรีเซ็ตในเวลาที่คร่อมกันครับ กล่าวคือตัว Memory of Chaos นั้นก็จะมีให้เราได้เล่น 2 MOC ด้วยกัน โดยจะรีเซ็ตห่างกันทุกๆ 6 สัปดาห์ แล้วก็โหมด Pure Fiction อันใหม่เนี่ยก็จะมี 2 Pure Fiction เช่นเดียวกัน แล้วก็จะรีเซ็ตทุก 6 สัปดาห์เหมือนกันด้วย โดย MOC แล้วก็ Pure Fiction นั้นก็จะรีเซ็ตห่างกันทุก 2 สัปดาห์ครับ ในจุดนี้จะทำให้เราเนี่ยมี Endgame Content ให้เราเล่นมากขึ้น แต่ก็มีเวลาให้เราได้เคลียร์เยอะขึ้นเหมือนกัน เพราะแทนที่เราจะต้องมานั่งเคลียร์ทุก 2 สัปดาห์เหมือนแต่ก่อน จะกลายเป็นว่าเราเคลียร์ทุก 6 สัปดาห์แทนนั่นเองครับ และเนื่องจากคอนเทนต์เยอะขึ้นทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรามากขึ้นเหมือนกันนะ โดยการที่เราเนี่ยจะสามารถเริ่มเล่นได้ตั้งแต่ชั้นที่ 7 เลย ในกรณีที่การรีเซ็ตครั้งก่อนหน้าเพื่อนๆสามารถเคลียร์จนจบชั้นที่ 6 ได้แล้ว เราไม่ต้องมานั่งไล่เคลียร์ตั้งแต่ห้องที่1ใหม่ และ MOC เนี่ยก็ยังมีการปรับ UI ให้ง่ายขึ้น โดยการเซฟตัวละครที่เพื่อนๆใช้ในชั้นก่อนหน้า มาใช้ในชั้นต่อไปให้เลยนะครับ พร้อมกับเราสามารถเลือกสลับบนล่างได้เองอีกด้วย และข่าวใหญ่ใน patch นี้นอกเหนือจากที่เราจะได้ 10 จั่วเหมือนกับทุก patch ที่ผ่านมาแล้ว เนื่องจาก Honkai Star Rail ได้รางวัล Best Mobile Game ถึง 3 รางวัล ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็เลยใจป๋าแจก Dr.Ratio ให้เราฟรีใน patch นี้เลยด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะแจกตอนที่ตู้ Dr.Ratio เข้านะ ใครชอบตัวละครนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แถมช่วงท้ายไลฟ์ก็มีการ spoil ดาวดวงใหม่ที่กำลังจะเข้าใน patch ต่อไปด้วยนะ ส่วนว่า patch นั้นจะมีใครบ้างก็สามารถแวะไปดูกันได้ในไลฟ์ Official เลยนะ และสุดท้ายนี้พอจอก็ขอทิ้งท้ายไปด้วยโค้ด300 Stellar Jade ที่แจกภายในไลฟ์แล้วกันนะครับ ส่วนว่าในคลิปหน้าพอจอจะคอนเทนต์อะไรมาฝากทุกคนอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันนะสำหรับคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I thought Member 4, Polka Kakamond, had gotten rid of most of the society members. I didn't have a lot of hope for this. Oh, look who's here.
Buzz. Madam Herta, open zone. Buzz. Class 1, clearance zone. Permission status. Madam Ruan Mei.
There's much you don't know about the space station. It's crucial to mask your expression until you've ascertained the situation. If not, you'll be full of weaknesses that others can see through.
A genius move. And how will you counter it? You look troubled. A portrait of internal turmoil. Do try to think for yourself.
The gods of the starry skies have abandoned the world. Only the wounded savior can bathe the world in the firelight of destruction. No matter the distance, annihilation will find you.
Huh, audience dice. How ostentatious.
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ